กลับมาอีกครั้งกับการแข่งขันลาบเมืองของชาวเชียงใหม่ ลาบเมืองล้านนา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ศุกร์ที่ สามสิบเอ็ด มีนา และเสาร์ที่ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ลานกิจกรรมด้านหน้าห้างเมย่าเชียงใหม่
พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาน รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ขึ้นเหนือสั่งดำเนินคดีเด็ดขาด ครูข่มขืนเด็กนักเรียนในจังหวัดเชียงใหม่ จากกรณีมีผู้เสียหายที่เป็นผู้ปกครองเข้าแจ้งความร้องทุกข์ดำเนินคดีกับครูโรงเรียนชื่อดังแห่งหนึ่งในจังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งกระทำล่วงละเมิดทางเพศต่อเด็กนักเรียนจำนวนหลายราย ได้พานักเรียนของตนเองไปข่มขืนกระทำชำเราที่อำเภอสันป่าตองจังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งทางผู้ปกครองเด็กได้เข้าแจ้งความร้องทุกข์กับพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรสันป่าตองเรียบร้อยแล้ว บิ๊กโจ๊กสั่งการให้เจ้าหน้าที่ตำรวจที่รับผิดชอบเร่งสอบปากคำร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องและดำเนินคดีต่อไปโดยเร็ว มนูพุทธิมูล รายงาน
ก็สำหรับการเดินทางมาในวันนี้นะครับก็ท่านผบตรได้มอบหมายให้ผมลงมา กำกับคดีนะครับซึ่งท่านผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคห้าท่านผู้ว่าการตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่นะครับท่านรองผู้บัญชาการก็ได้ดำเนินการขอมัดหมายจับต่อศาลเมื่อคืนแล้วก็จับกุมผู้กระทำผิดในช่วงเช้านี้ก็คือเป็นครูนะครับเป็นครู สอนดนตรีนะครับของโรงเรียนในพื้นที่ของหางดงนะครับ นะก็ขอไม่เอ่ยชื่อโรงเรียนแล้วกันนะครับนะก็มีพฤติกรรมจากการที่มีเด็กที่เป็นเหยื่อเนี่ยร้องเรียนเข้ามาว่าถูกล่วงละเมิดทางเพศนะครับนะถูกจับเนื้อต้องตัวนะครับ นะซึ่ง เด็กเนี่ยผู้เสียหายเนี่ยมีหลายคนนะครับนะวันนี้เรามีผู้เสียหายที่ เชื่อมั่นที่มั่นใจนะครับนะทางพ่อแม่ผู้ปกครองได้เข้าพาเข้ามาแจ้งความนะครับเราก็ได้ดำเนินการขอมัดต่อศาลเพื่อออกหมายจับแล้วก็จับกุมคดีไปแล้วขณะนี้นะครับนะก็ตอนนี้ อยู่ระหว่างการควบคุมตัวนะครับเพราะฉะนั้นในเรื่องของเด็กการล่วงละเมิดทางเพศของเด็กนะครับนะผมก็ต้องฝากผู้ปกครองนะพ่อแม่นะครับว่าวันนี้แล้วก็ต้องสำคัญก็คือฝากท่านผู้อำนวยการโรงเรียนนะครับนะว่าในการกำกับดูแลครูในโรงเรียนนะครับนะก็ฝากท่านผู้อำนวยการโรงเรียนว่า ผู้อำนวยการโรงเรียนนะครับนะจะต้อง ใส่ใจนะครับดูแลโดยเฉพาะ ครูที่รับผิดชอบเรื่องวงโยธวาทิตนะหรือดนตรีเหล่านี้เป็นครูที่มีโอกาสใกล้ชิดสัมผัสเด็กเยอะนะครับก็จะอาศัยความไว้เนื้อเชื่อใจเหล่านี้นะครับนะทำให้เด็กเนี่ยไว้เนื้อเชื่อใจนะครับแล้วก็อาศัยโอกาสเหล่านี้ล่วงละเมิดทางเพศกระทำชำเราต่อเด็กนะครับวันนี้เหยื่อที่เป็นเด็กยังมีอีกหลายคนนะครับบางคนจบไปแล้วนะครับนะแล้วก็เห็นพฤติกรรมครู คนนี้ทำแล้วทำเล่าซ้ำแล้วซ้ำเล่านะครับนะถึงขนาดโพสต์เฟซบุ๊กขึ้นมานะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ ในส่วนของเราเองก็ทำงานร่วมกับพัฒนาสังคมจังหวัดนะครับ เอ็น จี โอ นะครับก็จะ ติดต่อน้องๆอีกหลายคนนะเข้ามาแจ้งความดำเนินคดีนะครับโดยการปกปิดเป็นความลับนะครับนะเพราะนั้นก็ต้องฝากนะครับน้องๆนะฝากถึงคุณพ่อคุณแม่นะครับนะที่ถูกกระทำลักษณะเช่นนี้นะครับนะขอให้เข้ามาพบกับทางท่านผู้ว่าการตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่นะครับในส่วนข้อมูลความลับทั้งหมดเนี่ยเราจะปกปิดเป็นความลับนะครับแต่ว่า พ่อแม่นะครับนะก็เพื่อจะปกป้องลูกนะครับวันนี้เราได้รับการกระทำนะก็ต้องดำเนินคดีนะครับนะเพื่อจะให้บุคคลดังกล่าวเนี่ยรับโทษนะอย่างแสนสาหัสนะครับนะเพราะฉะนั้นในเรื่องของการไล่ดำเนินคดีทั้งหมดเนี่ยเดี๋ยวท่านผู้การท่านผู้บัญชาการก็จะมาดูเรื่องการกระทำต่างกรรมต่างวาระนะครับนะทำผิดกี่ครั้งรับโทษเท่านั้นนะครับ